เคยรู้สึกหงุดหงิดกับระบบความปลอดภัยที่บ้านแบบเก่าๆกันไหมครับ ที่มีทั้งค่าใช้จ่ายรายเดือนจุกจิกกวนใจเต็มไปหมด วันนี้เราจะมาลองคิดเรื่องนี้กันใหม่ทั้งหมดเลยครับ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาในใจหลาย ๆ คนเลยนะครับว่าไอ้ค่าบริการรายเดือนที่เราต้องจ่ายไปทุก ๆ เดือนเนี่ย มันคือราคาที่แท้จริงของความปลอดภัยจริง ๆ เหรอ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่หลายคนกำลังเจออยู่เลย เราลองมาเทียบให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยดีกว่า จากวิธีแบบเก่าๆนะครับที่ต้องเจอกับค่าบริการคลาวด์แบบไม่รู้จบ มีความเสี่ยงเรื่องข้อมูลส่วนตัว แล้วก็การแจ้งเตือนผิดพลาดที่น่ารำคาญตลอดเวลา ทีนี้ลองดูแนวทางใหม่ครับ ที่จ่ายแค่ครั้งเดียวจบ ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเราเอง และมีการแจ้งเตือนที่ทั้งฉลาดและแม่นยำสุดๆ และนี่แหละครับ คือพระเอกที่จะมาเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเคยรู้จัก ขอแนะนำ Tapo H500 โซลูชันความปลอดภัยแบบครบวงจร ที่จะมาพลิกโฉมประสบการณ์ของเราไปเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการจัดเก็บข้อมูลในเครื่องแบบไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน หรือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ เราได้เป็นเจ้าของความปลอดภัยของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเช่ามาใช้ชั่วคราวครับ หัวใจของมันก็คือเราไม่ต้องไปเสียเงินค่าบริการคลาวด์แพงๆ ทุกเดือนอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องคอยซื้อ SD card มาเปลี่ยนด้วย นี่คือจุดเปลี่ยนเรื่องค่าใช้จ่ายที่เห็นผลทันทีเลยครับ โอ้โห แล้วมันจะเก็บข้อมูลได้เยอะแค่ไหนกันคำตอบก็คือ 16 เทราไบต์ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 16 เทราไบต์คือถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะเริ่มต้นจากหน่วยความจำ 16 กิกะไบต์นะครับ แต่เราสามารถขยายเพิ่มได้สูงสุดถึงขนาดนั้นเลย แค่ต่อ drive เพิ่มเข้าไป ซึ่งเป็นพื้นที่ที่บอกเลยว่าเก็บวิดีโอได้นานเป็นปีๆเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้แหละครับ คือหัวใจของการควบคุมข้อมูลอย่างแท้จริง คือเขามีหน่วยความจำในตัวมาให้เลย แล้วยังขยายเพิ่มได้อีกมหาศาลด้วย HDD หรือ SSD ก็ได้ ที่สำคัญคือข้อมูลทั้งหมดถูกเข้ารหัสอย่างดีด้วย AES 128 บิต แถมยังบันทึกแบบออฟไลน์ได้ด้วย ทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าข้อมูลเป็นเรา ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด ไม่มีค่าบริการรายเดือนมากวนใจอีกต่อไปครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นแค่ยกแรกเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูความสามารถหลักที่ 2 กันดีกว่า นั่นก็คือความฉลาดที่มันเหนือกว่ากล้องธรรมดามากๆ จนเปรียบเสมือนเป็นสมองกล AI ประจำบ้านของเราเลยล่ะครับ เอ๊ะแล้วมันทำงานยังไงล่ะ บอกเลยว่าหลักการมันง่ายมากๆครับ แค่เราเอากล้องวงจรปิดตัวเดิมของเรานี่แหละ ที่อาจจะยังไม่มี AI อะไรเลย มาเชื่อมต่อเข้ากับเจ้า H500 ตัวนี้ จากนั้น AI ที่อยู่ในเครื่อง H500 ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ภาพวิดีโอให้เราเอง ผลลัพธ์ก็คือ เราจะได้รับการแจ้งเตือนที่ฉลาดขึ้น และเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เหมือนกับได้อัปเกรดกล้องทุกตัวในบ้านให้กลายเป็นกล้อง AI ไปเลยครับ ทีนี้ไอ้เจ้า AI ที่ว่าเนี่ยมันฉลาดแค่ไหน มันดูออกหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคน รถ หรือว่าสัตว์เลี้ยง แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกคือ มันแยกได้ด้วยว่านี่คือคนแปลกหน้า หรือนี่คือคนในบ้านเรา คือการที่มันแยกแยะได้ละเอียดขนาดนี้ มันเลยช่วยลดการแจ้งเตือนผิดๆที่น่ารำคาญลงไปได้เยอะมากเลยครับ ฟีเจอร์เด็ดของ AI ตัวนี้เลยก็คือ Facial Recognition หรือการจดจำใบหน้าครับ มันสามารถระบุได้เลยว่า ใบหน้าที่เห็นเนี่ยเป็นคนแปลกหน้า สมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อนทำให้เราเลือกได้ว่าจะให้มันส่งสัญญาณเตือนเมื่อไหร่ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำได้สูงถึง 99%เลยทีเดียว เอาละครับ จากเรื่องกล้องเรื่องความปลอดภัย ตอนนี้เราจะขยับภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก ไปดูบทบาทของ H500 ในฐานะที่เป็นเหมือนศูนย์กลางระบบประสาทของ Smart Home ทั้งหลังกันครับ ก็เพราะว่าเจ้า H500 เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่ฮับสำหรับกล้องวงจรปิดอย่างเดียวครับ แต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นศูนย์กลาง เป็นหัวใจของการเชื่อมต่อบ้านอัจฉริยะทั้งหลังเลย ดูความสามารถในการเชื่อมต่อของมันสิครับ โอ้โห กล้อง Tapo ได้สูงสุดถึง 16 ตัว เซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อีก 64 ตัว นี่คือการควบคุมอุปกรณ์เกือบ100ชิ้นได้จากจุดๆเดียวเลยนะครับ และที่สำคัญคืออนาคตที่เปิดกว้าง เพราะมันพร้อมจะรองรับมาตรฐานใหม่อย่าง Matter และ ONVIF ด้วย นี่แหละครับ คือการรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวของจริง แล้วในชีวิตประจำวันล่ะ ทั้งหมดนี้มันให้อะไรกับเรา ลองนึกภาพตามนะครับ เราสามารถควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านได้ จบในแอปเดียว หรือจะดูภาพย้อนหลังแบบอัจฉริยะที่หาเหตุการณ์เจอได้ทันที หรืออยากจะดูภาพจากกล้อง 4 ตัวพร้อมกันบนจอทีวีผ่านสาย HDMI ก็ทำได้สบายๆครับ และถ้ามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ ก็ยังมีไซเรนในตัวที่ดังถึง 110 เดซิเบล พร้อมทำงานทันที ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ H500 มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมดเลย จากเดิมที่เราเหมือนไปเช่าพื้นที่คลาวด์เขาใช้ ตอนนี้เราได้เป็นเจ้าของข้อมูลของเราเอง จากการแจ้งเตือนที่คลุมเครือน่ารำคาญ ก็กลายเป็นการแจ้งเตือนที่แม่นยำด้วยพลังของ AI และจากที่อุปกรณ์แต่ละชิ้นทำงานแยกกันไปหมด ตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นระบบนิเวศเดียวกันที่เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ฮับตัวเดียวมันสามารถเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของเราเข้าไว้ด้วยกันได้คำว่าบ้านมันจะมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่าเดิมได้ขนาดไหนกัน